วัดแดงน้ำเงี้ย
อ้าย
ครับ
สวดค่ะ
ค่ะสวดสวดนะ
อ้าย
ครับ
สวดค่ะ
ค่ะสวดสวดนะ
อ้ายอ้าย
ครับ
สวดค่ะ
ค่ะสวดสวดนะ
อ้าย
ต้องให้โซเฟอร์รีบรีบกลับเพราะว่าไม่งั้นแบตเขาจะหมด
สวดค่ะ
ถ้าแบตเขาหมดเขาจะได้นอน
บ๊ายบาย
อ้าย
ระหว่างสว่างแดนดินกับภูแก้วเขาจะแวะนอนประมาณสามชั่วโมง
อ้ายขี้เกียจ สวดค่ะ
มันไม่ได้
ไปพักผ่อน
บายเจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันแมลงครับ
แม่สวัสดีครับ
เอาเลยครับ
พ่อสวัสดีครับ
เอาเลยครับ
พ่อสวัสดีครับ
มือเลี้ยงเขาเหรียญ ไม่เลยครับ
สวัสดีครับ
มือเลี้ยงเขาเหรียญ ไม่เลยครับ
สวดค่ะ
เขาเล่นยุทธอันกาลสินธุ์
ทะเลอยู่สามไซ
พี่แม่ได้เอาพี่จัดดีๆ
อำเภอสามชัยกาฬสินธุ์
กะ ไก่บ่เฮ้อ
งานสถาปนาบลู
บ่ไก่แม่
ไม่ไกลเมืองใช่ไหมประมาณห้าร้อยโล
บะไก่ บะไก่อยู่ในใจเสมอ
บ่บ่ไก่ทอกรุงเทพปะไหนแม่
ว่าบ๊ายบาย เจอกันมาแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ